สี่สามสอง
ชูมือหน่อย ซูมเอาออก
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะคือ staff จากบ้าน believe in honey dot com นะคะ
Live in Tani
วันนี้ก็ก็วันที่ สิบสอง กุมภานี้นะคะ ก็จะเป็นก็จะมีงานคอนเสิร์ตของสาวๆเกิดขึ้นที่ประเทศไทยใช่ป่ะคะทางเรานะคะก็เลยจัดทำผ้าเชียร์นี้ขึ้นมานะคะ เป็นผ้าเชียร์ TAENY นั่นเองนะคะ ก็
สำหรับแฟนคลับ TAENY
ใช่ค่ะสำหรับแม่ยก TAENY นะคะ ก็ในราคาราคาค่ะ
ประกาศ ค่ะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ส่วนค่าจัดส่งเนี่ยคือ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งผืนนะคะ
หรือว่าจะรับที่หน้างาน
ใช่ค่ะ ถ้ารับที่หน้างานคอนนะคะ ไม่เสียค่าจัดส่งแต่อย่างใดนะคะ ก็ติดตามหาป้ายแบนเนอร์บ้าน Believe in TAENY ให้เจอนะคะ ก็มารับไปผ้าเชียร์นี้ได้นะคะผ้าเชียร์นี้ก็เออเท่าที่คุณเห็นนะคะ ก็จะเป็นผ้าเชียร์เออเป็นคำว่า TAENY แล้วก็ more than just a good friend นะคะ หรือว่าถ้าเป็นลายน้ำข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแทยอนทิฟฟานี่นะคะ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ รายละเอียดก็คมชัดนะคะ พิมพ์ผ้าอย่างดีนะคะ
สองด้านนะคะ มีประโยชน์ด้วยเวลาที่เล่นคอน
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูประโยชน์นะคะ
เวลาที่ เวลาที่ TAENY มาใกล้ๆนะคะ เราก็ชูแทนี่แทนี่และแทนี่และคุณประกาศให้โลกรู้เลยค่ะว่าคุณจิ้น
อ่าฮะ
TAENY แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูคอนเสิร์ตอย่างเหนื่อย คุณสามารถเอาผ้ามาซับเหงื่อได้ แล้วก็ถ้าเกิดหนาวนี่เอามาเป็นผ้าพันคอก็ได้นะคะ มันจะช่วยคุณได้อย่างมากเลย แต่ราคาเพียง
ค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ
สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้ที่
ก็ ใช่
Facebook Fanpage Believe
in
TAENY นะคะแล้วก็ Twitter at believe in TAENY
เทนแทนี่นะคะแล้วก็ believe in TAENY นะคะ mention หรือว่าเออสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ ก็เราพร้อมที่จะตอบคำถามคุณทุกคำถามจริง ๆ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สิบสอง กุมภานี้ไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตสาวๆด้วยกัน แล้วก็ใครที่เป็นแม่ยก TAENY นะคะ มาประกาศให้โลกรู้
ก็คุณเป็น
ว่า แม่ยก TAENY นะคะ ด้วยผ้าเชียร์ผืนนี้
พระเชียร์
believe in ใช่ค่ะ
Believe in TAENY
believe in TAENY dot com
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ